สวัสดีครับวันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติ หลังจากทีมไทยแพ้บราซิลสามต่อหนึ่งเซต เราเลือกแปลเฉพาะบางส่วนมาให้รับชมกันก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เราไปเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ทีมไทยสู้สนุกกว่าที่คิดไว้เยอะเลย เกือบจะได้สองเซตจากบราซิลด้วย และบางครั้งฉันเห็นโค้ชบราซิลถึงกับทำหน้าเหนื่อยใจ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ไทยยังมีโอกาสเข้ารอบ นัดหน้าเจอกับอิตาลีขอให้พวกเธอโชคดี คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า น่าเสียดายมาก เซตที่สองทีมไทยมีโอกาสปิดเกมแต่ทำไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า นี่มันสงครามแห่งการตีบอลเร็วชัดๆคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ถ้าทีมไทยเล่นเหมือนเซตสอง สาม และสี่ พรุ่งนี้อิตาลีเหนื่อยแน่นอน ฉันเชียร์ทีมไทย สู้ๆจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า วันนี้ผลคู่อื่นๆก็เป็นใจให้ทีมไทยด้วย ไม่ว่าจะเป็นโปแลนด์และแคนาดาต่างก็แพ้ทั้งหมด หวังว่าทีมไทยจะผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายได้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ไทยมีข้อผิดพลาดมากเกินไป ต่างจากบราซิล พวกเขามีความเสถียรมากกว่า และสามารถทำได้สำเร็จในจังหวะสำคัญยกเว้นในเซตที่สาม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เป็นชัยชนะที่ดีสำหรับบราซิลแต่ผมต้องยกย่องทีมไทยที่ทำได้ยอดเยี่ยมในวันนี้โดยเฉพาะพิมพิชยา เธอเป็นผู้เล่นที่น่าทึ่ง ยินดีกับไทยและบราซิลจากแฟนบราซิล คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ไทยเกือบเก็บเซตที่สี่ได้แต่ก็น่าเสียใจที่ทำไม่ได้ นี่คือหนึ่งในแมตช์ที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ไทยเล่นได้ดีมาก การหมดเวลาในเซตที่สี่อาจมีผลทำให้ความมั่นใจของทีมลดลงไปพอสมควร แต่ยังไงก็ตามพิมพิชยาก็ร้อนแรงมาก และเป็นการคัมแบ็กสุดยิ่งใหญ่ของทีมไทย จากบราซิล คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ฉันเป็นแฟนตัวยงของบราซิลแต่ฉันก็เป็นกำลังใจให้ทีมไทย การต่อสู้ด้วยจิตใจของพวกเขา แม้จะแพ้แต่ก็น่าทึ่ง สู้ต่อไปไทยแลนด์ หวังว่าคุณจะเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ฉันคิดว่าในเซตที่สี่ ทีมไทยขอเวลานอกช้าเกินไป ถ้าเร็วกว่านี้อาจไล่ทันและแซงได้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า หนึ่งในเกมเนชั่นลีกที่ดีที่สุด ดีใจกับบราซิลอีกนัดแต่เสียใจที่ไทยแพ้ ขอให้โชคดีในเกมหน้าจากบราซิล คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ทีมไทยน่าทึ่ง พวกเขาสามารถต่อสู้กับบราซิลได้ดีเกินคาด เกมดังกล่าวรวดเร็วและน่าตื่นเต้น แม้ว่าพวกเขาจะชนะแค่เซตเดียว และเกือบจะเป็นผู้ชนะ ฉันก็ชอบการเล่นของพวกเขา หวังว่าจะได้เห็นพวกเขาในรอบสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า แม้ในนัดนี้ทีมบราซิลของฉันจะชนะก็ตาม แต่ทำไมฉันรู้สึกว่าเหมือนแพ้เลย ไทยสู้ได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า นี่เป็นแมตช์ที่สนุกมาก บราซิลเป็นทีมที่แข็งแกร่งเหมือนเช่นเคย และยอดเยี่ยมในการแก้เกม ด้วยการตีบอลเร็วและคาดเดาไม่ได้ และพวกเขารู้วิธีใช้ประโยชน์จากความสูงของพวกเขา ส่วนไทยสามารถก้าวข้ามขีดจำกัด และมีความมั่นใจในเซตที่ สาม และ สี่ หลังจากเกิดข้อผิดพลาดที่ไม่เคยมีมาก่อน จากแรงกดดันมากมาย ฉันก็รู้สึกทึ่งที่พวกเขาสามารถยิ้มได้ในทุกๆการเล่น น่าชื่นชมในตัวพวกเธอมากๆ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ฉันดูตลอดทั้งเกม เชียร์ให้บราซิลชนะทีมไทย เพื่อให้แคนาดาได้มีโอกาสเข้ารอบ แต่กว่าจะสำเร็จ ไทยสร้างความยากลำบากให้บราซิลอย่างมาก เกือบไม่ชนะ ฉันรู้สึกโล่งใจ และหวังว่าแคนาดาจะเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ ขอบคุณบราซิล คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า น่าประหลาดใจ ฉันไม่เคยคิดมาก่อนว่าไทยจะได้หนึ่งเซตจากบราซิลและเกือบทำได้มากกว่านั้นด้วย และเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่นะครับ